เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายสั้นๆที่รายงานพิเศษจาก MEA นะครับ ล่าสุด MEA มอบตราสัญลักษณ์กฟน.อาคารประหยัดพลังงาน ให้กับทางอาคาร Empire Tower ครับ พร้อมกันนี้ก็จะมีการเดินหน้าโครงการสำคัญต่อยอดโครงการนี้กันต่อไป โครงการที่มีชื่อว่า MEA Energy Saving Building ในรูปแบบใหม่เร็วๆนี้ ติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
MEA ได้ให้ความสำคัญและตระหนักถึงผลกระทบจากการใช้ไฟฟ้าต่อชุมชน สังคมและสิ่งแวดล้อม รวมถึงส่งเสริมให้รณรงค์การใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพมาอย่างต่อเนื่อง MEA จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานในอาคาร หรือ MEA Energy Saving Building ตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน เพื่อกระตุ้นให้เกิดการอนุรักษ์พลังงาน และการใช้พลังงานในอาคารอย่างมีประสิทธิภาพ โดยในปีนี้นายสันตินำสินวิเชษฐชัย รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ MEA เป็นประธานและผู้แทนจาก MEA มอบเกียรติบัตรและโล่รางวัลตราสัญลักษณ์กฟน.อาคารประหยัดพลังงาน 2019 ให้กับคุณจตุพงษ์จาตุระวงศ์ผู้จัดการทั่วไปอาคาร Empire Tower ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานค่าดัชนีการใช้พลังงาน MEA Index และคุณภาพการใช้พลังงานทั้งความส่องสว่างและคุณภาพอากาศ ทั้งนี้ที่ผ่านมามีอาคารที่เข้าร่วมโครงการนี้แล้ว 366 อาคาร และมีอาคารที่ผ่าน MEA Index 203 อาคาร เกิดการประหยัดพลังงานไปกว่า 39.46 ล้านหน่วย คิดเป็นเงินกว่า 154 ล้านบาท ซึ่งสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับประเทศไทยกว่า 23,000 ตัน
เรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยถือเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบนะครับ แต่การจัดการพลังงานเนี่ยมันจะต้องอาศัยองค์ความรู้นะครับ นอกเหนือจากว่าเราประหยัดได้ ใครทำหน้าที่ประหยัดคนนั้นได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ แต่มันจะต้องมีจุดที่มันเหมาะสมด้วย จุดที่มันเหมาะสมนี่แหละครับ การไฟฟ้านครหลวงสามารถที่เข้าไปช่วยตรงนั้นได้
อย่างไรก็ตาม MEA ยังคงเดินหน้าโครงการส่งเสริมอาคารประหยัดพลังงาน และสำหรับปีนี้ MEA จะมีการยกระดับมาตรฐานเป็น MEA Energy Saving Building Plus ในกลุ่มอาคารเป้าหมาย ที่มีการใช้พลังงานสูง และมีศักยภาพในการลดการใช้พลังงาน ซึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บริการของ MEA ทั้งกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ โดยนอกจากอาคารที่เข้าร่วมโครงการจะต้องผ่านตามมาตรฐาน MEA Index แล้ว ยังต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพอากาศที่ครอบคลุมถึงคุณภาพการจัดการฝุ่น PM 2.5 ภายในอาคาร เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมได้ที่ www.meaenergysavingbuilding.net และ www.facebook.com/meaaward
ขอบคุณโครงการดีๆจาก MEA นะครับ